แล้วพี่เป็นคนมีเนื้อแก้มที่ห้อยลงมาอย่างนี้ แล้วก็ชั้นตาคิ้วมันก็จะตกลง แต่หลังจากที่พอ Face Lock เข้าไป2จุดพี่ว่า มันเกินคาดอะเพราะพี่มั่นใจว่ามันต้องเจ็บมากหรือมันต้อง ระบมต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่งงมากอะไม่เจ็บไม่ปวดเลยอะวันรุ่งขึ้นพี่ออกทำงานได้เลย10 เดือนอะตีว่า10 เดือน
10 เดือนขึ้น
ใช่10 เดือน
อ่ะพี่ไล่ลงไปเลยฮะพี่ไล่ลงไปเลย
นี่แล้วมาถึงนี้แล้ว ชื่อปุ๋ยอะค่ะ
ถามเรื่องอายุได้ไหมฮะ
เลยหลักสี่มาพักหนึ่ง
เลยหลักสี่
เลยลักซี่
<laughs> พักใหญ่ๆแล้วค่ะ
พักใหญ่ๆแต่ยังไม่ถึงหลักห้า
ใกล้ๆแล้วค่ะอีกป้าย2ป้าย
โอ้โหอีกป้ายสองป้ายแล้วแบบได้ทำอะไรกับธีรพรคลินิกไปบ้างฮะ
<laughs> ครั้งแรก พี่มา Face Lock 2จุดค่ะที่ธีรพร
ทำไปได้กี่
ประมาณเจ็บ ไม่เกิน10 เดือน
อืม
ไม่ถึงด้วยเนาะประมาณเกือบปี
เกือบปีมาตีไปเกือบปี
ไปเกือบปี
ปีหนึ่ง
เป็นไงมาไงฮะถึงมาทำ
ก็คือตอนนั้นพี่อะได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มานานอยู่แล้วแล้วพอได้เข้ามาคุยได้อย่างเงี้ยพอมาถึงครั้งแรกอะพี่อะ มีปัญหาตาตกก็เลยคิดว่าจะมาแค่ทำตาพอได้คุยปรึกษากับอาจารย์กับทีมคุณหมอที่นี่แล้วคุณหมอก็แนะนำให้พี่อะทำ Face Lock ไปเลย2จุดแล้วตรงอื่นค่อยมาดู ด้วยความที่พี่ก็เชื่อใจในทีมคุณหมอที่นี่อยู่แล้วพี่ก็เลย ตามที่คุณหมอแนะนำเลย
แล้วแบบเหตุผลที่อยากทำเพราะแบบยังไงฮะแบบให้หน้ามัน
เพราะตอนนั้นนะพี่หนึ่งคือ ตรงนี้จะเยอะกว่านี้
อืม
ร่องแก้ม แล้วพี่เป็นคนมีเนื้อแก้มที่ห้อยลงมาอย่างนี้ แล้วก็ชั้นตาคิ้วมันก็จะตกลง แต่หลังจากที่พอ Face Lock เข้าไป2จุดพี่ว่ามันก็ ดูสดใสขึ้นซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นปัญหาว่าเราต้องไปคอยร้อยไหม ทุก6 เดือนแล้วมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวไม่อย่างเงี้ยพอมาอาจารย์ก็อธิบายเรื่องคำว่า Face Lock ให้พี่ฟัง พี่ก็เลยเชื่อใจก็เลยทำแล้วถามว่าพอทำมาเสร็จก็ happy ด้วย happy มากเลย มันเกินคาดอ่ะเพราะพี่มั่นใจว่ามันต้องเจ็บมากหรือมันต้อง ระบมต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็คุยวันที่พี่จะทำเลยว่าพี่ มีเวลาอยู่แค่2 วันแล้วพี่ต้องออกไปทำงานอาจารย์ก็บอกว่าทำได้ด้วยความที่เชื่อใจพี่ก็ทำแล้วก็สรุปว่า วันรุ่งขึ้นพี่ออกทำงานได้เลย
เอาแล้วเราไม่กลัวแบบแผลมันจะบวมหรือคนอื่นเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องแผลพี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่ามันมีแค่แผลแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวแล้วตอนเราก็ปล่อยผมเอา
อืม
ซึ่ง แต่พอเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่าดูเหมือนผอมลงไหมหน้ากระชับขึ้นทุกคนมองเป็นว่าเราดูสดใสขึ้น
อ๋อคือมีคนทักเลยว่าเออไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอ่
ทักเลยใช แต่ทุกคนก็คิดว่าเราเป็นแบบ ไปร้อยไหมหรือไปโบท็อกอะไรมาอย่างนี้ ทุกคนก็เลยถามว่ารอบนี้ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันดูไม่เหนื่อยอ่ะเพราะเมื่อก่อนพอคนมันมี ตามแรงโน้มถ่วงอ่ะเนาะร่องแก้มตามันก็จะดูเหนื่อยดูอะไรเงี้ยแล้วเนี่ย คนที่เจอพี่ทุกคนก็บอก พอเราก็ไม่ได้ปิดนะเราก็บอกเลยครับเขาก็เลยบอกดีมันดูสดใสขึ้น
ก็ทำมาปีหนึ่งแล้วแล้วแบบเป็นไงฮะมันก็ยัง
พี่ก็ happy นะ เพราะว่า บางที่ที่พี่เห็นพอทำ มันก็เหมือนคล้อยกลับมาแต่อันนี้มันก็พี่ก็รู้สึกมันก็ไม่คล้อยนะร่องแก้มมันก็จะปีก็ไม่มีนะ
อืม
ทั้งที่พี่น้ำหนักขึ้นมาด้วย
อ๋อ
จากตอนทำ
ตอนนี้น้ำหนักขึ้น
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาด้วย พี่ก็คาดหวังมันก็คนเรามันอ้วนมันก็จะน่าจะมีแต่ก็ไม่มี
อืม
ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเงี้ย
งงมากว่ามันไม่ปวดเลยอะ
งงเลย <laughs> งงเลยไม่เจ็บไม่ปวด
ที่งงมากอะไม่เจ็บไม่ปวดเลยอะ
อืม
พี่ยังเล่าให้เพื่อนทุกคนฟังอยู่เลยว่า มันไม่มีความ สิ่งที่เราคิดว่ามันคือเหมือนการศัลยกรรมมันต้องมีเจ็บมีปวดมีระบมมีอะไรมันไม่มีเลยอะ
เออเราเล่าไปอย่างนี้เพื่อนเขาเชื่อไหม
ทุกคนบอกจริงเหรอมันเป็นไปได้บอกจริงๆพี่พูดจริงๆเลยว่า จนบางทีคิดทำจริงป่ะวะทำไมไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมไหนขอดูแผลหน่อยพี่
10 เดือนอะตีว่า10 เดือน
10 เดือนขึ้น
ใช่10 เดือน
อ่ะพี่ไล่ลงไปเลยครับพี่ไล่ลงไปเลย
นี่แล้วมาถึงนี้แล้ว แล้วก็มานี่
เนียนไหมแผลเนียนไหม
พี่ happy นะมัน เพราะตอนแรกพี่ซีเรียสอะตรงหน้าหูเลยเพราะของพี่ผ่ามาตรงหน้าหูอย่างนี้เลยอะ
อืม
ถูกปะล่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีละ
ไม่มีเลย
หน้าหูก็ไม่มี
ไม่มีเลยเนี่ยดูไม่เป็นเส้นด้วย
อืม ไม่มีเลย
ไม่มี
อ๋อวันนี้พี่ก็เลยรวบผมมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ใช่วันนี้ทุกวันน่ะพี่ก็อยากปล่อยก็ปล่อยอยากรวบก็รวบไม่ได้มาซีเรียสว่ามีแผลมีอะไรเพราะเราเห็นอยู่ว่ามัน ตั้งแต่ตอนทำเสร็จตัดใหม่มันก็เป็นเส้นแดงๆแค่นั้นเอง
อืม
พอหลังจากคุณหมอให้ทายาอะไรของคุณหมอ แล้วก็หาย
ก็จางลงจาง
ก็จางลง ปู่จะเป็นคนซีเรียสเรื่องแผลเป็นอยู่แล้วแล้วก็ทำศัลยกรรมแต่เนี่ยพอคุยกับคุณหมอคุณหมอก็แนะนำว่า ให้ไว้หน้าผมเลยเพราะมันจะได้ไม่มีปัญหาว่าถ้าซ่อนไว้ข้างในมันเกิดอาการช็อกผมร่วงอะไรเพราะคุณหมออธิบายด้วยความที่เราไว้ใจในตัวทีมธีรพรคลินิกเราก็ตกลงทำเลย ซึ่งมันไม่ได้ พี่ว่าฝีมือกับประสบการณ์อ่ะอันเนี้ยมีส่วนก็ได้ดูจากพี่เป็นตัวอย่างซึ่งพี่ ก็ศึกษาดูมาหลายที่นะเพราะเราอะทำศัลยกรรม อย่างนี้ก็จริงเราไม่ได้คิดว่าหน้าเรายกอย่างเดียวต้องคิดผลพลอยได้ว่า เราจะมีแผลไหมมีอะไรไหมมันคืออย่างเงี้ย เพราะถ้าหน้าตึงแล้วแผลเป็นตะขาบก็ไม่ไหวปะแล้วก็อยากจะฝากบอกว่าใครที่สนใจ จะเป็นการ Face Lock หรืออะไรก็มาที่ธีรพรคลินิกได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้